สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ในช่อง เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้มาทาน ครัวไทยจะบอกวิธีทำเค้ก กล้วยน้ำว้านะคะ วิธีทำนะคะก็จะมี กล้วยน้ำว้าหกลูกนะคะ แล้วก็หั่นเป็น เป็นแบบนี้นะคะ แว่นๆนะคะ ทั้งหมดหกอันนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น เป็น สามอันก็ใส่เป็นเนื้อเค้กแล้วอีกสามอันก็เอ้ยอีกสองอันเอ้ยสี่อันก็ใส่เป็นเนื้อเค้กอีกสามอันก็เป็นแต่งนะคะ แต่งหน้านะคะ นี่วิธีทำนะคะก็เตรียม แป้งเค้กนะคะห้า ห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ผงฟูนะคะ ผงฟูก็ หนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะขอโทษนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะสองฟองนะคะ น้ำตาลทรายห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็นมสดนะคะร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็จะมี ใบเตยสักสิบใบนะคะ และดอกอัญชันสักยี่สิบดอกแห้งๆนะคะมาต้มรวมกัน ได้ประมาณสักห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ หลังจากนั้นก็ร่อนแป้งนะคะ ร่อนแป้งเค้กนะคะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อจะฟูนะคะ ร่อนเสร็จแล้ว เราก็ใส่เบกกิ้งโซดาลงไป ผงฟูลงไปนะคะ แล้วก็เกลือลงไป แล้วก็ร่อนร่อนร่อนรวมกันนะคะ หลังจากนั้น เราก็ตีไข่นะคะ สองฟองนะคะ ตีให้มันเข้ากัน แล้วก็ใส่นมสดลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ประมาณสิบห้านาที แล้วก็ใส่แป้งที่เราผสม ผงฟูเบกกิ้งและเกลือลงไปนะคะ คนประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สักประมาณยี่สิบนาทีให้มันฟูนะคะ หลังจากนั้น เราก็มาใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์เป็นรูปหัวใจหรือพิมพ์อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ เราก็เทแป้งลงบนพิมพ์นะแป้งเค้กแล้วก็ แต่งด้วย กล้วยน้ำว้าแบบครัวไทยอย่างนี้นะคะ แล้วครัวไทยหลังจากนั้นก็นึ่งประมาณ ประมาณสักยี่ประมาณสักอย่างน้อยก็ ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเสร็จเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ฟูมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ฟูแล้วก็นุ่มนะคะ แล้วครัวไทยก็แต่งด้วย กีวีแบบนี้นะคะ น่าทานนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ วิธีง่ายๆ ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องทิ้งกล้วยนะคะ เนี่ยทานอร่อยมากเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะ หวานน้อยนะคะ แล้วก็ที่ส่วนที่เหลือ อันนี้ก็ เราก็มาทานสมุนไพรนะคะ ใบเตยกับดอกอัญชัน บำรุงหัวใจแล้วก็บำรุงส่วนต่างๆของเรานะคะ อันนี้น่าทานมากนะคะ เอฟ ซี มาทานกับครัวไทยนะคะ ครัวไทยบอกวิธีง่ายๆนะคะ เดี๋ยวครัวไทยจะจบลงแล้วนะคะ เค้กกล้วยน้ำว้าน่าทานมากเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ในช่อง เอฟ ซี ทั่วโลก ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวไทยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ